พ่อประธานรักสุดใจ บทที่ 153 ล้มเข้าสู่อ้อมกอดเขาเสียแล้ว คำพูดของเด็กมักเป็นความจริงเสมอ ความสุขของพวกเขาเกิดขึ้นมาโดยง่ายเช่นกัน ถังโยโย่มองดูลูกทั้งสองดีใจ เธอครุ่นคิด หรือว่าพวกลูกๆ ก็ปรารถนาให้เธอหลงรักจี้เซียวฮันอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าหากเธอหลงรักแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ เรื่องความรักแบบนี้ ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ลุงหยวนจัดเตรียมอาหารปิกนิกให้พวกเขาสี่คนเอาไว้อย่างหลากหลาย ส่วนเด็กทั้งสองเตรียมของเล่นสุดที่รักไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ถังโยโย่สวมเสื้อคลุมถักและใส่กระโปรงยาวสบายๆ ทรงผมถูกมัดรวบขึ้น ดูสุภาพสวยงาม จี้เซียวฮันสวมชุดลำลองสีน้ำตาลที่นานๆทีหนจะใส่สักที คุณชายครับ เตรียมรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหากต้องการอะไรเพิ่ม โทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับ ผมจะเอาไปส่งให้ ลุงหยวนเห็นใบหน้าน้อยๆของเด็กทั้งสองตื่นเต้นดีใจ แล้วก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย โอเคครับ เด็กๆพวกเราออกเดินทางกันได้แล้ว จี้เซียวฮันชี้ไปยังหน้าประตู เวลานี้รถจิ๊บคันใหญ่จอดรอด้านหน้าประตูเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้สถานที่ปิกนิกจะอยู่แค่สนามหญ้าด้านหลังแนวสันเขา แต่ยังถือว่าไกลพอสมควร หากจะเดินไป ก็กลัวว่าเด็กๆจะเหนื่อยกันเสียก่อน จึงจำเป็นต้องเตรียมรถจิ๊บคันใหญ่ไว้ขับขึ้นเนิน ครอบครัวไซส์มินิสี่คนออกเดินทางแล้ว เด็กทั้งสองนั่งในรถร้องเพลงกันอย่างมีความสุข ถังโยโย่หันหน้าออกไปมองท้องฟ้า และป่าไม้อันเขียวขจีด้านนอก เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก จี้เซียวฮันทำหน้าที่เป็นคนขับรถ ครอบครัวเล็กๆคนดูแล้วมีความสุขมาก อย่างน้อยชายหนุ่มก็ไม่เคยรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอย่างนี้มาก่อน เมื่อถึงจุดหมายแล้วยังต้องปีนขึ้นผ่านแนวสันเขาไปอีก เด็กทั้งสองมีความมุ่งมั่นอยู่เต็มเปี่ยม แต่ละคนสะพายเป้ใบน้อยขึ้นเขาเดินหน้า สำรวจเส้นทางอย่างสดใสมีชีวิตชีวา ทิ้งให้พ่อกับหม่ามี้เดินตามหลังกันสองคน เสี่ยวรุ่ย อย่าเดินเร็วนักนะลูก รอน้องด้วย ถังโยโย่รู้ว่าลูกชายชอบกิจกรรมผจญภัยในป่าตั้งแต่ยังเล็ก ลูกสาวก็เช่นกัน จึงทำให้เดินตามร่างน้อยๆทั้งสองไม่ทันทุกที พี่คะ รอหนูด้วย หนูขาสั้นเลยเดินช้า ถังเสี่ยวไหน่เหงื่อออกเต็มหน้า ตะโกนเรียกเสียงดัง จี้เซียวฮานได้ยินลูกสาวพูดก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ ทั้งเสี่ยวรุ่ยหยุดเดินทันที แล้วเด็ดดอกไม้เล็กๆมาหนึ่งดอก รอจนน้องสาวเดินถึงเขาพูดด้วยใบหน้ายิ้มแป้น เสี่ยวหน่ายจอมบื้อมานี่พี่ติดดอกไม้ให้ ขอบคุณค่ะพี่ชาย ทั้งเสี่ยวหน่ายดีใจจนหน้ารูปไข่กลมดิกแป้น หลังจากทั้งเสี่ยวรุ่ยติดดอกไม้ให้เธอแล้ว ก็รีบหันไปตะโกนเรียกหมามี หมามีคะ รีบถ่ายรูปให้เราทีค่ะ หนูติดดอกไม้เสร็จแล้ว ถังโยโย่รีบหยิบโทรศัพท์ออกมา เพื่อถ่ายรูปตามคำบอกของลูกสาวตัวน้อย ทว่าจุดที่เธอยืนอยู่ตอนนี้กลับเป็นเนินขรุขระ ครั้นเมื่อเธอกำลังหามุมถ่ายรูปอยู่นั้น กลับไม่ทันระวังจนหงายหลัง ว้าย เธอร้องออกมาตามสัญชาตญาณอย่างตกใจ ขณะสายตาเหลือบมองไปด้านหลังซึ่งเธอกำลังกลิ้งลงไปนั้น มืออันแข็งแกร่งยื่นออกไปโอบประคองเอวของเธอเอาไว้อย่างแน่นหนา ด้วยความตกใจจึงรีบคว้ามือเขาไว้ตามสัญชาตญาณ ระวังหน่อยสิ เสียงทุ้มต่ำน่าดึงดูดผสมกับความเป็นห่วงเอ่ยเตือน ขอบคุณนะ ถังโยโย่ที่ยังตระหนกตกใจไม่หาย เงยหน้าขึ้นสบสายตาดูลึกซึ้งดั่งผืนทะเลสาบของเขา ใบหน้าเรียวเล็กอายจนแดงระรื่น ขณะกล่าวคำขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจ ถังเสี่ยวหน่ายเห็นหมามีเกือบหกล้มลงไป จึงรีบตะโกนขึ้นด้วยความเป็นห่วง หมามี หมามีไม่เป็นอะไรนะคะ จี้เซียวฮานเห็นลูกสาวจะวิ่งเข้ามา จึงตะโกนกลับไปว่า เสี่ยวหน่ายยืนอยู่ตรงนั้นห้ามขยับนะ พ่อจะเข้าไปอุ้มหนูตรงนี้ลื่นเดี๋ยวจะหกล้มเอา ไม่ต้องอุ้มหนูค่ะ เสี่ยวหน่ายเดินเองได้ หนูจะระวังนะคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายหันเดินกลับมาทันที การเดินทางที่แสนสนุกแบบนี้ เธอไม่ต้องการให้พ่ออุ้มเธอเดินหรอก ทั้งโยโย่ซึ่งอยู่ในอ้อมอกกำลังลุกลี้ลุกลนอยากจะยืนให้มั่น แต่คิดไม่ถึงว่าเท้าของเธอกลับลื่นลงไปอีก ทำให้เธอตกใจจนหน้าซีด รีบคว้าแขนของจี้เซียวฮานเอาไว้ทันที คุณไม่ต้องสนใจฉันหรอก รีบตามลูกไปเถอะ หญิงสาวเบื่อกับความอ่อนแอของตัวเอง จึงรีบปล่อยมือออกอย่างเร็ว และไล่ชายหนุ่มให้แยกจากไป ไปด้วยกันสิ จี้เซียวฮานคิดไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะล้มได้ตลอด ขนาดลูกๆยังทรงตัวคล่องกว่าเยอะเลย แบบนี้จะให้เขาวางใจได้ไง ด้วยเหตุนี้เขาจึงยื่นมือไปจับมือเล็กบางเปื้อนเหงื่อของเธออย่างแน่น เมื่อโยโย่ก้มหน้าจ้องมองไปยังมือเล็กบาง ที่ถูกเขาจับไว้แน่น ก็เกิดอาการสับสนวุ่นวายในใจ ใบหน้าแดงขึ้นยิ่งกว่าเก่า หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ไม่ต้องสนใจฉัน ทั้งโยโย่ไม่ชินกับความรู้สึกที่ถูกเขาจับมือไว้แบบนี้ คล้ายกับมีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนจากฝ่ามือของเขาไหลเข้าสู่หัวใจของเธอ ทำให้เธอไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้นเธอจึงอยากสะบัดมือออกไป เชื่อผมนะ อย่าดื้อ เสียงมีเสน่ห์กระซิบลงข้างหู ทำให้จิตใจของถังโยโย่ไม่อยู่กับที่ เธอทำหน้าไม่ถูกขณะเงยขึ้นมองเขา ภายใต้แสงอาทิตย์สะท้อนกับใบหน้าอันหล่อเหลาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความรักและทนุถนอม ถังโยโย่นิ่งทึ่งไปโดยสิ้นเชิง แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยยอมรับเลยสักครั้งว่าจี้เซียวฮันนั้นหล่อเหลา แต่เวลานี้เธอรู้สึกถึงความชัดเจนของหัวใจตนเองที่เต้นเร็วอย่างบ้าคลั่ง เลือดสูบฉีดรุนแรงจนหายใจลำบาก ผมว่าคุณต้องการให้ผมดูแลมากกว่าลูกๆอีกนะ เหมือนชายหนุ่มยังรู้สึกว่าสองประโยคนั้นยังไม่พอที่จะดึงดูดเธอ จึงใช้รอยยิ้มอันมีเสน่ห์และพูดขึ้นอีกหนึ่งประโยคเพื่อให้เธออายจนจะแทรกแผ่นดินหนีไม่ทัน ใครบอกละ ฉันไหวอยู่แล้ว คุณรีบปล่อยมือแล้วไปดูลูกๆเถอะ ถังโยโย่ก้มหน้าลงพลางออกแรงสะบัดมือหลุดออกจากเขา เธอวิ่งไปหาลูกๆอย่างรวดเร็ว จี้เซียวฮันมองเธอวิ่งจากด้านหลังแล้วหัวเราะออกมาทันที เป็นเสียงหัวเราะที่ออกมาจากใจจริง ถังโยโย่ได้ยินชายหนุ่มหัวเราะ หัวใจเต้นเร็วขึ้น ใบหน้าร้อนเผาจวนจะทนไม่ไหว หม่ามี้เป็นไข้หรือเปล่าครับ เมื่อเธอวิ่งตามลูกๆมาอย่างยากเย็น จึงได้ยินถังเสี่ยวรุ่ยตะโกนเสียงดังด้วยความเป็นห่วง หน้าของหม่ามี้แดงมากเลย ผมจำได้ว่าเวลาที่เสี่ยวหน่ายจอมบื้อเป็นไข้หน้าตาก็จะแดงแบบนี้ครับ ถังโยโย่รู้สึกเหมือนเนื้อตัวหนักอึ้งไปหมด จากนั้นเธอเหมือนกับได้ยินคนข้างหลังหัวเราะอย่างมีความสุข ความหวังดีและความห่วงใยของลูกชาย กลับทำให้ถังโยโย่วางตัวไม่ถูกกับสถานการณ์ตอนนี้เสียแล้ว หมามีไม่ได้ป่วย หมามีแค่วิ่งเร็วไปหน่อย หน้าถึงได้แดงก่ำแบบนี้ พวกหนูรีบเดินกันเถอะ ระวังตัวด้วยนะ ถังโยโย่เอามือจับหน้ารูปไข่ของตนที่ร้อนระอุอย่างว่าจริงๆ ต้องโทษจี้เซียวฮันที่เมื่อกี้เขาใช้คำพูดน้ำเน่าแบบนั้นกับเธอ หรือว่าจะเอ็นดูเธอเหมือนเด็กไปแล้ว เขามีลูกตั้งสองคนแล้วยังไม่พออีกเหรอ พิลึกเสียจริง ต่อไปนี้ถ้าเขายังพูดจาน้ำเน่าให้ขนลุกแบบนี้อีก เธอจะไม่ปล่อยเขาไว้แน่ ในที่สุดครอบครัวเล็กๆสี่คนก็มาถึงจุดปิกนิก นั่นคือสนามหญ้าตั้งอยู่บนแนวสันเขา สีของหญ้าเขียวขจีทัศนียภาพสวยงามมาก จนแทบมองเห็นตึกสูงตั้งสลอนตามตีนเขาได้ทั้งหมด เงาของมหานครสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์แวววับจับตา หม่ามี้ดูวิวสิคะ สวยมากเลยค่ะ หม่ามี้ถ่ายรูปให้หนูหน่อยค่ะ ทั้งเสี่ยวหน่ายเป็นเด็กผู้หญิงรักสวยรักงามตั้งแต่เกิด แน่นอนว่าต้องไม่พลาดทิวทัศน์สวยๆทุกแห่งแน่ ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนก็จะต้องทิ้งรอยเท้าคู่น้อยของเธอเอาไว้ทั้งหมด เมื่อถังโยโย่ได้ยินคำว่าถ่ายรูป ก็พลันนึกไปถึงชายหนุ่มที่ทำท่าโอบเอวเธอเอาไว้เมื่อกี้ สีหน้าจึงกลับมาแดงก่ำอีกครั้ง บทที่ 14 เชื่อผมนะอย่าดื้อ ที่ด้านหลัง จี้เซียวฮานกับลูกชายกำลังปูเบาะนั่ง และจัดวางอาหารอย่างเรียบร้อย คุณพ่อครับ เรามาเล่นเครื่องบินบังคับกันไหมครับ ดูว่าใครจะบินได้ไกลและเร็วกว่ากัน ทั้งเสี่ยวรุ่ยใจร้อนอยากแข่งกับพ่อของตนเต็มทน จี้เซียวฮานพยักหน้า ได้งั้นเรามาแข่งกัน สายตาอันลึกล้ำมองไปยังสาวงามคู่นั้นที่กำลังถ่ายรูปตัวเองกันอยู่ คุณจี้เหยียดริมฝีปากบางขึ้นอีกครั้ง ลูกสาวช่างเหมือนถังโยโย่เหลือเกิน ดวงตากลมโตประกายดุจคลื่นน้ำสวยจนบอกไม่ถูก หมามีคะ คุณพ่อเล่นเครื่องบินบังคับเป็นเพื่อนพี่แล้ว หมามีมาเล่นว่าวเป็นเพื่อนหนูทีนะคะ หนูให้คุณลุงหยวนทำให้โดยเฉพาะเลยค่ะ ทั้งเสี่ยวหน่ายอ้อนวอนด้วยสีหน้าดีใจ ทั้งโยโย่ก้มลงหอมแก้มน้อยๆ ได้สิหมามีจะเล่นเป็นเพื่อนหนูนะ ครอบครัวเล็กๆสี่คนเริ่มทำกิจกรรมปิกนิกด้วยความกระปรี้กระเปร่า ทั้งโยโย่พาลูกสาววิ่งตรงไปข้างหน้ารอบแล้วรอบเล่า แต่ว่าวยังไม่บินขึ้นเสียที จนเธอเริ่มท้อแท้นิดหน่อย จี้เซียวฮันมองเส้นผมกับชายกระโปรงของเธอที่ถูกลมพัดสยายพลิ้วออกไป มองแล้วเพลินตาสวยงามมาก คุณพ่อครับ เครื่องบินจะชนแล้ว ทั้งเสี่ยวรุ่ยใจจดจ่ออยู่กับเครื่องบินของตัวเอง สายตามุ่งมั่นที่จะเอาชนะพ่อเขาให้ได้ แต่กลับไม่คิดว่าคุณพ่อจะทอดสายตามองแต่หมามีกับน้องสาวอยู่ด้านข้าง จนเครื่องบินของเขาบินมาบนเครื่องบินของถังเสี่ยวรุ่ยเข้าให้ หมดกัน พังจนได้ ในที่สุดเครื่องบินบังคับสองลำก็ชนประสานงากันกลางอากาศ แล้วตกลงมาอย่างรวดเร็ว จี้เซียวฮานตกใจอึ้ง พร้อมกับแสดงสีหน้าแห่งความผิดหวังอย่างละอายใจต่อลูกชาย ขอโทษนะลูก พ่อแพ้แล้ว คุณพ่อครับ หมามีสวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ ตอนนี้เป็นไงล่ะครับ เครื่องบินพังหมดแล้ว ทั้งเสี่ยวรุ่ยเกิดความเสียดาย ถ้างั้น พ่อจะโทรบอกลุงหยวนให้เอามาส่งใหม่อีกลำ ทั้งเสี่ยวรุ่ยส่ายหน้าด้วยความเข้าใจว่าอะไรควรไม่ควร ช่างเถอะครับ คุณลุงหยวนอายุเยอะแล้ว อย่าให้เขามาปีนเขาเลยครับ เราไปเล่นว่าวกับหมามีทางนู้นกันเถอะครับ จี้เซียวฮันรู้สึกผิดต่อลูกชายมากจริงๆ เครื่องบินสองลำนั่นเป็นของเล่นสุดรักของเขา แต่กลับถูกตนทำพังไปแล้ว ความงามนำมาซึ่งความวุ่นวายจริงๆ พ่อลูกทั้งสองเดินตรงไปหาแม่ลูกที่กำลังวิ่งไปมาอย่างเหน็ดเหนื่อย คุณพ่อ มายังไงกันล่ะคะ ไม่เล่นเครื่องบินแล้วเหรอคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายถามขึ้นอย่างงุนงง ทั้งเสี่ยวรุ่ยแบมือคู่น้อยขึ้น เครื่องบินพังหมดแล้ว จะเล่นยังไงล่ะ ยื่นว่าวมาให้พี่ พี่จะทำให้มันบินขึ้น ถังโยโย่เอามือทั้งสองพักลงตรงหัวเข่า แล้วเงยหน้ามองชายหนุ่ม ที่กำลังยิ้มเล็กยิ้มน้อยอยู่อย่างหงุดหงิด สายตาของชายคนนี้ ที่มองเธอยิ่งดูยิ่งแปลก หรือเป็นเพราะที่เธอรับปากว่าจะเป็นแฟนกับเขา เขาถึงเปลี่ยนไปง่ายๆเลยแบบนี้ ให้ลูกๆเล่นกันเองเถอะ เข้าไปนั่งพักแป๊บหนึ่งก่อน ผมว่าคุณคงเหนื่อยมากแล้ว จี้เซียวฮานเอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงเป็นใย ใช่ค่ะหม่ามี้ หม่ามี้รีบไปนั่งพักกับคุณพ่อดูหนูเล่นว่าวกับพี่เถอะค่ะ ถังเสี่ยวไหนพูดขึ้นอย่างใส่ใจ ถังโยโย่วิ่งไม่ไหวแล้ว เธอจึงเดินเข้าไปนั่งลงบนเบาะ พร้อมกับหยิบผลไม้ที่ล้างสะอาดแล้วขึ้นมากิน ร่างสูงใหญ่ของจี้เซียวฮานเดินเข้ามานั่งลงข้างเธอ พลังแห่งอำนาจของเขาแม้อยู่นอกเวลางาน ก็ยังดูมีสง่าราศีอย่างไม่เสื่อมคลาย สายลมพัดผ่านไปเอื่อยๆ กลิ่นหอมเย็นรสเปปเปอร์มินต์ในตัวของชายหนุ่ม ลอยไปสัมผัสกับปลายจมูกเธอ ทำให้ตัวเธอสั่นเล็กน้อย สายตาแอบชาเลืองมองชายหนุ่มที่หยิบน้ำมาเปิดฝาออกหนึ่งขวดแล้วส่งให้เธอ ดื่มสักหน่อยเถอะ วิ่งเยอะขนาดนั้นไม่เหนื่อยเหรอ สีหน้าของถังโยโย่ดูตื่นเต้นกับความอ่อนโยนและความใจใส่ของชายหนุ่ม เป็นเสน่ห์ที่คอยจ้องจะโจมตีไปยังจุดอ่อนของหัวใจ จนทำให้หมดหนทางจะปฏิเสธลงได้ เธออยากปฏิเสธมาก แต่มือของเธอดันยื่นไปรับน้ำขวดนั้นมาอย่างอัตโนมัติ แล้วแหงนหน้าดื่มลงไปอึกหนึ่ง เธอสัมผัสถึงความเย็นสดชื่นหัวใจตีนรัวตัวสั่นระริกขึ้นมาทันที ซึ่งมันอธิบายได้ยากกับความรู้สึกประหลาดแบบนี้ นี่ไก่ย่างที่ลุงหยวนถนัดทำมากที่สุดคุณลองชิมดูสิ หลังจากจี้เซียวฮันยื่นน้ำให้เธอเสร็จ ก็สวมถุงมือฉีกส่วนน่องไก่ส่งให้เธออีก ฉันไม่ทาน ขอบคุณค่ะ ถังโยโย่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังยอมรับความเอาใจใส่ของชายหนุ่มที่มีต่อตน ซึ่งแค่นี้ก็สับสนเกินไปแล้ว แต่ในตอนนี้กลับคิดไม่ถึงว่า เขาจะยื่นน่องไก่ชิ้นโตมาให้อีก รสชาติอันหอมอบอวลจึงทำให้รู้สึกหิวขึ้นมาทันที เธอกลืนน้ำลายลงไปเฮือกใหญ่แต่ไม่กล้ารับมา ถ้าคุณไม่ทาน ผมทานแล้วนะ ชายหนุ่มไม่โกรธที่เธอปฏิเสธ ซ้ำยังจงใจพูดพลางยิ้มไป คุณทานเถอะค่ะ ถังโยโย่ยังรักษาหน้าตาให้ดูเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น สีหน้าที่เริ่มแดงระรื่นไปอีกด้าน ด้านจี้เซียวฮานทานไปหนึ่งคำแล้วเอ่ยขึ้นว่า อร่อยอย่างว่าจริงๆด้วย ลุงหยวนนี้ทำอาหารเก่งเหลือเกิน ความจริงอาหารส่วนใหญ่ ที่เรากินกันล้วนแต่เป็นฝีมือของลุงหยวนทั้งนั้นเลยนะ ถังโยโย่ไม่เข้าใจว่าทำไมจี้เซียวฮานต้องชวนเธอคุยเรื่องพวกนี้ด้วย เธอไม่ได้ถามสักหน่อย แต่เมื่อได้ยินเขาบอกว่าลุงหยวนทำอาหารเก่ง ถังโยโย่ก็แปลกใจเล็กน้อยพลางหันไปมองชายหนุ่มที่กำลังเอร็ดอร่อย เธอจึงกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่อีกครั้ง แล้วถามขึ้นอย่างเป็นกันเองว่า อร่อยขนาดนั้นเชียวเหรอ แน่นอนสิ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองชิมดู จี้เซียวฮานพูดไปพลางฉีกน่องไก่อีกข้างหนึ่งส่งให้เธอ ครั้งนี้ถังโยโย่ยอมสงบเสงี่ยมลงแล้ว เพราะกลิ่นของไก่ย่างนั้นหอมจนเธออดใจที่จะไม่ชิมไม่ได้ ครั้นเมื่อเธออ้าปากกัดเนื้อไก่ไปคำหนึ่งนั้น ก็รู้สึกได้ว่าอร่อยมาก เนื้อไก่มีรสชาติสดอร่อยและยังมีกลิ่นเครื่องสมุนไพรอ่อนๆผสมอยู่ด้วย เหมือนกับว่าหลังจากเคี่ยวเรียบร้อยแล้วใช้เตาถ่านย่างต่อจนเสร็จ คาดว่าคงผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน กว่าจะออกมาได้เนื้อไก่ที่มีรสชาติหอมอร่อยขนาดนี้ ลุงหยวนช่างใส่ใจดีเหลือเกิน ตอนที่พวกเธอตื่นนอนปาไป8 โมงกว่าแล้ว ถ้างั้นลุงหยวนต้องตื่นเช้าแค่ไหนเพื่อมาทำไก่ย่างให้เรากินกันล่ะ เมื่อนึกถึง ถังโยโย่นับถือและซาบซึ้งใจต่อคุณลุงหยวนมากทีเดียว เราทานน่องไก่กันจนหมดเลย ลูกๆคงจะไม่พอใจแน่ค่ะ ครั้นตอนถังโยโย่ทานน่องไก่ใกล้จะหมดกลับพบว่าส่วนที่เนื้อเยอะนั้น ถูกเธอและจี้เซียวฮันแบ่งกันจนหมดแล้ว หากเด็กทั้งสองรู้คงจะประท้วงกันยกใหญ่ จี้เซียวฮันกลับไม่คิดเช่นนั้นจึงหัวเราะออกมา ในนี้ยังมีของกินอีกเยอะแยะ พอที่พวกเขาจะทานจนอิ่มแน่นเลยล่ะ ถังโยโย่ฟังจบ จึงกวาดสายตาไปมองอาหารในตะกร้าที่เขาหยิบขึ้นมาเมื่อครู่นี้ ในนั้นมีของกินอร่อยเยอะมากจนเธอไม่จำเป็นต้องห่วงอีกแล้ว ทำไมอยู่ดีๆคุณก็มาทำดีกับฉันล่ะคะ ถังโยโย่ถือกระดาษทิชชู่พลางถามเขาขึ้นอย่างชะล่าใจ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าของวันนี้ จี้เซียวฮานก็มีท่าทางเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ปฏิบัติต่อเธอราวกับเป็นคู่รักกัน ทำเอาเธอรู้สึกไม่ค่อยชิน แต่เธอก็กลับไม่ได้กีดกัน ลักษณะของคู่รักควรจะเป็นแบบที่ผมกำลังทำกับคุณอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมยังอ่อนโยนไม่พอ จี้เซียวฮานตอบกลับทำให้ถังโยโย่อึ้งไปเลย หรือว่าที่คุณทำดีต่อฉัน เพียงเพราะฉันตอบตกลงเป็นแฟนกับคุณในนาม ถังโยโย่รู้สึกอึดอัดใจขึ้นมาโดยพลัน บทที่ 155 กระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของเขาอีกแล้ว จี้เซียวฮันพยักหน้าเอ่ยเสียงเบา ในเมื่อคุณเป็นแฟนของผมแล้ว ผมก็ควรต้องทำดีกับคุณหน่อยไม่ใช่หรือ เริ่มทำให้ชินเสียตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปจะได้ไม่เป็นพิรุธให้คนอื่นเห็น ถังโยโย่ยิ่งรู้สึกอึดอัดใจขึ้นไปอีก แต่เธอก็ระบายยิ้มออกมา คุณจี้คะที่คุณพูดก็มีเหตุผลค่ะ ถ้าเทียบกับท่าทีเย็นชาของคุณแล้ว ฉันคงชอบที่คุณดูอ่อนโยนและอบอุ่นแบบนี้มากกว่า พอจี้เซียวฮันได้ยินวิธีที่เธอเรียกชื่อเขา ใบหน้าหล่อเหลาของเขาฉายแววไม่พอใจออกมาเล็กน้อย คุณควรต้องเปลี่ยนคำเรียกผมใหม่ หน่อยไหม แล้วจะให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรดีล่ะคะ ถังโยโย่เม้มปากถามอย่างไม่เข้าใจ เรียกชื่อผมเฉยๆไม่ต้องเรียกแซ่ น้ำเสียงแหบต่ำของชายหนุ่มแสดงความคาดหวัง ถังโยโย่ยืนขึ้นข้างเขา น้ำเสียงราบเรียบดังขึ้นในสายลม ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันอยากจะเรียกคุณยังไงก็เรียกอย่างนั้นแหละ แค่การเรียกชื่อ โยโย่ ในขณะที่เธอกำลังจะเดินไปชมทิวทัศน์ข้างๆนั้น จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเรียกของชายหนุ่มลอยมาจากทางด้านหลัง เธอตัวแข็งทื่อรีบหันไปมองเขา งั้นต่อไป ผมจะเรียกคุณแบบนี้ ถังโยโย่จ้องเขาอย่างรู้สึกเหลือเชื่อ หน้าของเขาเงยขึ้นเล็กน้อย ดวงตาสีดำขลับสะท้อนกับแสงตะวัน มีเสน่ห์จับใจจนทำให้คนที่จ้องมองอยู่ถึงกับตาเป็นประกาย และทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ก็ตามใจค่ะ ถังโยโย่รู้สึกว่าร่างกายของตัวเอง จู่ๆ เหมือนถูกแมลงเป็นร้อยเป็นพันต่อยเข้าให้รู้สึกชาชาคันคัน ทำให้เธอรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ผู้ชายคนนี้ต้องการเรียกให้ดูสนิทสนมขนาดนี้เลยหรือ รู้สึกอึดอัดจริงๆ จี้เซียวฮานมองเห็นเธอรีบเดินหนีไป ริมฝีปากบางขยับขึ้นอย่างรู้สึกภูมิใจ ดูออกว่าหญิงสาวท่าทางดูไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่เขาบรรลุจุดประสงค์ที่ต้องการแล้ว หน้าหนาหน่อยนี่ มีประโยชน์จริงด้วย ด้านนี้ดูเหมือนจะสงบสุข ส่วนด้านโน้นกลับมีเด็กสองคนกำลังเหนื่อยราวกับหมาน้อยที่วิ่งอยู่บนสนามหญ้า พี่เสี่ยวรุ่ย พี่บอกว่าจะช่วยหนูทำให้ว่าวมันลอยบนฟ้าไม่ใช่เหรอ ถังเสี่ยวหน่ายถลึงตาใส่พี่ชายอย่างโกรธเคือง รู้สึกว่าพี่ชายกำลังหลอกเธออยู่ ถังเสี่ยวรุ่ยเหนื่อยจนหมดแรงนั่งอยู่บนสนามหญ้า จ้องไปที่ว่าวน้อยนั้นเป็นเวลานานก่อนจะพูดขึ้นว่า ว่าวตัวนี้มันบินไม่ขึ้นเองต่างหาก คุณลุงหยวนคงทำว่าวเป็นครั้งแรกแน่ๆ แล้วจะทำยังไงล่ะคะ หนูอยากเห็นว่าวลอยอยู่บนท้องฟ้านี่คะ ถังเสี่ยวหน่ายทำปากจู๋ ท่าทางหมดกำลังใจ เอาไว้ครั้งหน้านะ ให้คุณพ่อซื้อว่าวดีๆให้เธอ พี่คอแห้งจะตายอยู่แล้ว ไปหาอะไรกินดีกว่า ถังเสี่ยวรุ่ยขี้เกียจเล่นว่าวเป็นเพื่อนน้องสาวแล้ว เขาจึงวิ่งไปหาคุณพ่อตรงโน้น ถังเสี่ยวหน่ายยอมแพ้ว่าวของตัวเองเหมือนกัน จึงวิ่งตามพี่ชายไป อ้าว น่องไก่ของผมหายไปไหนแล้ว คุณพ่อครับ คุณพ่อขโมยกินไปแล้วใช่ไหม ถังเสี่ยวรุ่ยเล็งน่องไก่ทั้งสองนั้นไว้นานแล้ว ตั้งใจว่าจะแบ่งกับน้องสาวคนละน่อง แต่ตอนนี้กลับไม่เห็นแล้ว จี้เซียวฮานทำหน้ากระอักกระอ่วนไปเบาๆเล็กน้อยก่อนคลี่ยิ้มออกมา ลูกชายครับดูตรงนี้สิยังมีของกินอร่อยๆเยอะแยะเลยลูกจะ คุณพ่อแอบขโมยกินไปแล้วจริงด้วย แย่จริงๆ ถังเสี่ยวรุ่ยมองหน้าจี้เซียวฮานด้วยท่าทางโกรธจัด แถมยังกินคนเดียวทั้งสองน่อง จี้เซียวฮานพูดอะไรไม่ออก เด็กทั้งสองอยู่เล่นกันบนเขาตลอดทั้งเช้าจนเหนื่อย ขากลับถังเสี่ยวหน่ายซบเข้าที่ไหล่ของคุณพ่อไม่ขยับเขยื้อน ส่วนถังเสี่ยวรุ่ยจับมือของหม่ามี้ไว้แน่น พอขึ้นไปนั่งบนรถได้ เขาก็แยกขาสั้นทั้งสองข้างของตัวเองออกจากกัน ตกบ่าย หลังจากกินอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เด็กสองคนนอนกลางวันกันอยู่บนเตียง ถังโยโย่นั่งวาดรูปอยู่บนโซฟาแขวนที่ระเบียงคนเดียว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตอนนี้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นหรืออย่างไร แรงบันดาลใจที่เคยหายไปเมื่อก่อน ตอนนี้ค่อยๆกลับมาแล้ว รูปที่วาดออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่กี่วัน เธอจะสามารถทำสินค้าออกมาส่งให้กับลูกค้าได้แล้ว จี้เซียวฮานถือชาแก้วหนึ่งไว้ในมือ ยืนพิงอยู่ข้างประตูระเบียงด้วยท่าทีสบายอารมณ์ ขณะจ้องมองหญิงสาวที่กำลังจมอยู่ในความคิดของตัวเอง ที่แท้ท่าทางเวลาที่เธอตั้งใจทำงานดูใสซื่อเป็นธรรมชาติแบบนี้นี่เอง ถังโยโย่กำลังวาดรูปออกแบบอยู่ จู่ๆความคิดก็เกิดสะดุด เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นสองตาก็ประสานเข้ากับสายตานิ่งขรึมของชายหนุ่มทันที เธอตกใจจนดินสอหล่นจากมือ คุณมายืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะถูกเขาจ้องมองอยู่นาน ถังโยโย่จึงรู้สึกเขินอายขึ้นมา ตอนที่เธอกำลังวาดรูปอยู่นั้น มีความเคยชินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเธอชอบกัดปลายดินสอ อีกอย่าง เวลาที่เธอกัดดินสอจะทำหน้าตาลอยๆ ตายแล้ว นี่ถูกเขาเห็นเข้าแน่เลยสิ ขอผมดูหน่อยว่าคุณกำลังวาดอะไรอยู่ จี้เซียวฮานก้าวขายาวๆเข้ามาด้วยท่าทีสนใจ ไม่ได้นะ ถังโยโย่พอได้ยินว่าเขาจะดู จึงรีบเอากระดานวาดรูปปิดไว้ ที่เธอต้องตกอกตกใจยกใหญ่ขนาดนี้ เพราะตอนที่เธอกำลังวาดรูปงานอยู่ เธอยังวาดรูปอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานด้วย ขอดูหน่อยจะเป็นไรไป คุณจี้เห็นท่าทางน่ารักของเธอ ยิ่งสนใจมากกว่าเดิม ร่างสูงยืนอยู่ที่หน้าโซฟาแขวน เหมือนขังเธอไว้ให้อยู่ในโซฟาไปไหนไม่ได้ จี้เซียวฮาน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังทำแบบนี้อีก ฉันจะโกรธแล้วนะ ถังโยโย่ลนลานจนหน้าแดง รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ชักล้ำเส้นเกินไปแล้ว นี่วาดอะไรที่ผมเห็นไม่ได้ใช่ไหม เขาเห็นเธอปิดบังด้วยท่าทีจริงจังเช่นนี้ ยิ่งทวีความอยากรู้ขึ้นไปอีก ตอนนี้เขาไม่เห็นไม่ได้แล้ว จี้เซียวฮาน ห้ามแย่งไปนะ หญิงสาวเห็นมือใหญ่ยื่นมาแย่งกระดานวาดรูปของเธอไป เธอร้อนรนจนรีบกระโดดขึ้นมาจะแย่งกลับไป นึกไม่ถึงว่าพอเธอกระโดดขึ้นก็โผล่เข้าสู่อ้อมอกของเขาทันที กลิ่นกายของชายหนุ่มปะทะเข้าที่จมูกของเธออย่างจัง ทำเอาเธอถึงกับมึนงงไปเลยทีเดียว เธอรู้ตัวอีกทีก็ซบแนบแน่นอยู่บนแผงอกของเขาแล้ว ชายหนุ่มเองนึกไม่ถึงว่าเธอจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแบบนี้เหมือนกัน จึงชะงักไปนิด ดวงตาสงบนิ่ง ริมฝีปากเผยอยิ้มออกมาอย่างชอบใจ ดูท่าคุณคงชอบให้กอดน่าดูเลยนะ เขากระซิบที่ข้างหูด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ ถังโยโย่ตอนนี้ในสมองว่างเปล่าหน้าแดงก่ำ แล้วพูดขึ้นอย่างโมโห เอารูปฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังไม่คืนอีกฉันจะโกรธแล้วนะ จี้เซียวฮันเห็นว่าเธอร้อนรนจนหน้าแดง ทั้งยังเตะเข้าที่แข้งเขาหลายที เขาเองชักโมโหเช่นกัน ก็ได้ก็ได้เอาคืนไป ไม่แกล้งแล้วก็ได้ จี้เซียวฮันเห็นว่าเธอโกรธจริง ก็ไม่แกล้งเธออีกต่อไป เอากระดานวาดรูปคืนให้เธอแต่โดยดี ถังโยโย่รีบเอารูปภาพซ่อนไว้ข้างหลัง พูดอย่างดุดันว่า ถอยไปอย่ามาขวางทางฉัน โยโย่ ผมแค่ล้อเล่น นี่โกรธจริงเหรอ จี้เซียวฮันยักคิ้วหลิ่วตาหยอกล้อ ถังโยโย่ตัวแข็ง ผู้ชายคนนี้ยังจะยิ้มได้อีก แกล้งเธอเล่นสนุกนักหรือไง คืนนี้ผมมีงานเลี้ยงส่วนตัว คุณไปกับผมนะ จู่ๆจี้เซียวฮันกลับเอ่ยปากขอร้อง